อะไรเนี่ย ว้าว ล็อกอินวันที่สิบหกวันเดียวเท่านั้นเหรอ หมวก Venom ไหนดูที่เท่หรือเปล่า เท่ไม่เท่ก็เอาแหละว่าเป็นของฟรี ก็ได้อยู่ ไม่ได้แย่ อะไรเนี่ย อันนี้ อ่า ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มอไซค์ เนี่ยเหรอ อ้าว จะผ่านซะแล้ว <laughs> อะไรวะ นี่จะผ่านเหรอ ต้องลงไปเล่นกี่เกมว่าถามจริง โอ้โห เอาเข้าไป ไหนดูสิ damage ที่ใช้ไป ก็ไม่เท่าไหร่นะวัยรุ่น อ่าฮะ กำจัดบอส เดี๋ยวขอดูรางวัลหน่อย เลเวลสาม อ๋อ ผ่านเลเวลสามคือได้ skin มอไซค์อ่ะ เออ ดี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  สวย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 
ใครจะไปยกมือขึ้น
อะไรเลยเนี่ย เติม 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 top up จะหมดแล้วมั้ง ช่างมันปล่อยไป วันเดียวเท่านั้น เหมือนจะแจกหมดเลยหรือเปล่า เท่นะ ใช่ใช่แจก อันแจก โอเค ชุบ Venom แจก ก็โอเคอยู่นะ แล้วนี่อะไร วันที่สิบเอ็ด ถึงวันที่ยี่สิบสี่ แต่ทำไมเรายังรับไม่ได้ เราต้องลงไปเล่นก่อนเหรอ อ๋อ ต้องลงไปเล่นก่อนหนึ่งตา ถ้างั้นก็ ข้างหน้าไง เอ๊ะ ระเบิดนี่นะ ปึ๊บ แตกเฉย แตก เอ๊ะ โอ้ยโดนจนได้ ดูสิ นี่ไงได้ละ ในที่สุดเราก็มีสักที เสื้อเวลเจ็ดสิบ ต้องอย่างนี้สิครับวัยรุ่น ก็ วันนี้แล้วกัน หล่อแท้ อะไร เฮ้ยขี้เกียจ เอามาทำไมไม่รู้เนี่ย ท้อ อะไร ขั้นที่ยังไม่ได้กดรับ นี่ก็ได้ โอ้ หมดแล้วละมั้ง